หลังจากใช้เวลาเกือบทั้งวัน ในที่สุดผมกับแฟนก็เดินมาถึงบริเวณที่ดินของผม ถึงแล้วถึงแล้ว ผมบอกกับแฟนของผมทันทีที่มาถึงที่ดินของผม ซึ่งตอนนี้ได้มีบ้านที่มีไม้กระดานยกขึ้นสูงจากพื้นดิน และมุงหลังคาด้วยผ้ายางสีดำ เนื่องจากป่าบริเวณนี้ไม่มีต้นคอ ที่สามารถใช้ใบมาทำหลังคาได้เลย นี่เข้ามาปลูกบ้านตั้งแต่เมื่อไหร่ แฟนผมถามด้วยความสงสัย เมื่อเห็นบ้านหลังน้อยในป่าใหญ่ เพราะแค่เดินเข้ามาโดยไม่ถืออะไรมา ก็เหนื่อยแทบตายแล้ว พี่โอพาคนงานมาช่วยปลูกไว้ให้น่ะ เราก็เพิ่งมาเห็นพร้อมกันนี่แหละ ผมบอกกับแฟนขณะยืนดูบ้านหลังใหม่ของผมด้วยความชอบใจ แล้วพี่โอไปไหนล่ะ แฟนผมถามหาพี่โอ เพราะตั้งแต่เดินเข้ามานอกจากพบกับตามุยและลูกน้องแล้ว เธอก็ไม่เจอใครอีกเลย น่าจะอยู่เลยจากนี่ไปด้านในป่านู่นแหละ วันนี้จะมืดค่ำแล้วคงไปหาไม่ทัน พรุ่งนี้เช้าค่อยเดินไปดู ผมบอกกับแฟนขณะที่เปิดประตูไม้ของบ้านเข้าไปวางสัมภาระ ซึ่งภายในมีข้าวของเครื่องใช้ ผ้าห่มรวมถึงอุปกรณ์เครื่องครัวไว้ คล้ายกับมีคนเข้ามาพักหรือเข้ามาทำความสะอาดบ่อยๆ อาบน้ำกันเลยไหม ผมถามแฟนของผม ซึ่งตอนนี้เนื้อตัวเปียกเลอะเทอะดินโคลนแทบทั้งตัว ไหนห้องน้ำล่ะ แฟนผมถามหาห้องน้ำ นั่นไง ผมชี้ไปยังจอบด้ามสั้นที่วางอยู่ใต้ถุนบ้าน เฮ้ยเอาจริงสิ แฟนผมถามอย่างตกใจ แล้วจะอาบน้ำกันตรงไหน แฟนผมถามต่อ ก็ในลำคลองนี่ไง เดี๋ยวเราไปอาบด้วยกัน ไม่ต้องอายหรอกนะ แถวนี้ไม่มีคน จะแก้ผ้าวิ่งไล่จับกันเหมือนหนังอินเดียก็ไม่มีใครว่า ผมบอกกับแฟนอย่างขำๆ อย่ามัวพูดเล่นเลย เดี๋ยวมืดค่ำจะน่ากลัว แฟนผมบอกให้ผมรีบพาเธอไปอาบน้ำก่อนที่จะมืดค่ำ หลังจากที่ผมและแฟนอาบน้ำในลำคลองและเปลี่ยนเสื้อผ้ากันเสร็จ ผมก็ก่อไฟต้มมาม่าให้เธอกินพร้อมขนมกับนมกล่อง เพราะวันนี้เหนื่อยล้ากันมามากแล้ว จึงไม่อยากหุงข้าวหรือทำอาหารให้ยุ่งยาก นี่นะ อาหารอร่อยๆ เวลาเธอบอกอะไรกับเรา เราต้องคิดตรงข้ามกันตลอดเลย แฟนผมบ่นอย่างน้อยใจผ่านแสงเทียนที่ผมใช้จุดให้แสงสว่าง เอาน่าพรุ่งนี้จะพาไปกินของอร่อย ผมบอกกับแฟนก่อนจะส่งขวดน้ำดื่มให้เธอ คืนนั้นผมกับแฟนนอนฟังเสียงฝนตกกระทบหลังคาผ้ายาง พร้อมเสียงกบร้องจนหลับไป นี่เป็นครั้งแรกที่ผมไม่ต้องนอนกอดปืนในดินแดนแห่งนี้ เช้านี้ฝนหยุดตก ผมตื่นขึ้นมาก่อไฟหุงข้าวตั้งแต่เช้ามืด เธอ เราเมื่อยไปหมดทั้งตัวเลย ขยับไปไหนก็ปวด แฟนผมบอกขณะนั่งห่อผ้าห่มมองดูผมกำลังหุงข้าว เดี๋ยวเราไปเอายาที่บ้านของพี่โอให้นะ น่าจะมียาคลายกล้ามเนื้ออยู่บ้างแหละ รออยู่ที่นี่ก่อน ผมบอกกับแฟนพร้อมส่งปืนสั้นขนาดจุดสี่ห้าให้เธอไว้ป้องกันตัว ไม่เอาหรอก เราไม่กล้าอยู่คนเดียว ขอเราไปด้วยนะ แฟนผมปฏิเสธที่จะรอผมที่นี่เพียงลำพัง ตามใจ ถ้างั้นก็กินข้าวกันก่อน เดี๋ยวค่อยเดินออกไปพร้อมกัน ผมบอกกับแฟนก่อนที่จะยกหม้อหุงข้าวพร้อมปลากระป๋องมาวางเตรียมให้ จากนั้นผมก็พาแฟนของผมไปล้างหน้าล้างตาแปรงฟันที่ลำคลอง ก่อนจะกลับมากินข้าวด้วยกัน หลังจากกินข้าวกันเรียบร้อยแล้ว ผมกับแฟนจึงออกเดินทางไปหาพี่โอ ซึ่งผมคิดว่าพวกเขาคงจะอยู่ในบริเวณที่ดินแปลงที่ผมแบ่งให้ อันนี้เดินไปอีกไม่ไกล สาบานได้ ผมบอกกับแฟนที่หันมามองหน้าผม เหมือนจะถามว่าต้องเดินไปอีกไกลไหม เมื่อเดินมาได้สักพักผมก็พบว่า บริเวณทางเดินข้างหน้ามีคนล้มขอนไม้ขนาดใหญ่ และไผ่ทั้งกอขวางเส้นทางเอาไว้ คล้ายจะไม่อยากให้ใครผ่านเข้าไป รอเราอยู่ตรงนี้ก่อนนะ ผมบอกกับแฟนก่อนที่จะค่อยๆเดินเข้าไปสำรวจเส้นทางด้านหน้า โดยรู้สึกสังหรณ์ใจอะไรบางอย่าง และแล้วสิ่งที่ผมคิดไว้ก็เป็นความจริง หลังขอนไม้ที่ถูกเลื่อยยนต์ตัดให้ขาดและแยกจากกัน เพื่อเป็นช่องบังคับให้เดินผ่าน เลยจากช่องนั้นผมพบว่า มีเส้นเอ็นตกปลาขนาดใหญ่ถูกขึงไว้ พร้อมกับพลางด้วยไม้เลื้อยขนาดเล็ก และด้านหนึ่งของเส้นเอ็นถูกผูกไว้กับไม้หลักสั้นๆ ส่วนปลายอีกด้านหนึ่งถูกผูกไว้กับสลักระเบิดมือ ที่ถูกมัดติดไว้กับไม้หลักเช่นกัน ผมค่อยๆเดินออกมาและเดินกลับมาหาแฟนของผม ซึ่งยืนรออยู่ไม่ไกล อุดหูนะ เสียงมันจะดังหน่อย ผมบอกกับแฟนก่อนที่จะปลดเซฟปืน แล้วยิงขึ้นฟ้าไปหนึ่งนัด เพื่อเป็นการส่งสัญญาณให้รู้ว่าผมกำลังมา สิ้นเสียงปืนไม่นานนัก มีชายสองคนถือปืนยาวแบบ เอ็ม สิบหก เอ หนึ่ง กับปืนลูกซองเดี่ยวโผล่มาจากลำคลองบริเวณข้างทาง มึงมาทำไม ชายคนที่ถือปืน เอ็ม สิบหก เล็งปืนมาทางผม ส่วนคนที่ถือปืนลูกซองก็เล็งปืนมาทางแฟนของผม ซึ่งยืนด้วยความตกใจ มาหาพี่โอ กลับไปบอกพี่โอว่าผมชื่อทราย แล้วก็อย่าเล็งปืนมาทางแฟนของผมด้วย ผมบอกกับชายทั้งสองคนนั้น พร้อมยกมือขึ้นสูงและส่งปืนของผมให้กับพวกเขา เพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจ มึงรีบไปถามโอสิว่ารู้จักคนชื่อทรายไหม ชายคนที่ถือปืน เอ็ม สิบหก บอกกับชายอีกคน พร้อมส่งปืนของผมให้เขานำกลับไปด้วย หลังจากนั้นอีกประมาณสิบนาที พี่โอกับพี่โหน่งก็ออกมาหาผมพร้อมกับปืนของผม ขอโทษด้วยทราย ไอ้พวกนี้มันไม่รู้จักทราย พี่โหน่งยกมือไหว้ผมพร้อมส่งปืนคืนให้กับผม กูว่าแล้วแหละว่าต้องเป็นมึง ถ้าเป็นคนอื่นป่านนี้ไส้คงแขวนไว้กับปลายไม้แล้ว พี่โอบอกกับผม ทำไมต้องเคร่งเครียดกันขนาดนี้ด้วย ผมถามกับพี่โอ เพราะตั้งแต่เข้ามาในดินแดนแห่งนี้ ผมยังไม่เห็นมีใครวางกับระเบิดกันเลย ที่สำคัญมันเป็นระเบิดของผมเสียด้วย เดี๋ยวไปคุยกันที่บ้าน พี่โอบอกกับผมก่อนจะเดินกลับไปในลำคลอง ซึ่งต้องลอดกอไผ่กอที่ถูกฟันไว้ขวางลำคลอง เพื่อป้องกันไม่ให้ใครใช้เส้นทาง ผมเดินผ่านชายที่ถือปืน เอ็ม สิบหก ยืนนิ่งไม่กล้าสบตาผม นี่ก็ปืนผม ผมพูดแบบยิ้มๆแล้วเดินตามพี่โอไป เมื่อไปถึงบ้านของพี่โอผมพบว่า จากป่ารกร้างได้กลายสภาพเป็นไร่กัญชาขนาดเกือบสองไร่ คุยกันไปก่อนนะ ผมกับคนพวกนี้ไปเลื่อยไม้บนภูเขาก่อน พี่โหน่งบอกกับผมขณะที่เตรียมอุปกรณ์เลื่อยยนต์ และแบกขึ้นบ่าเดินหายไปบนภูเขาหลังบ้านพร้อมกับคนงานทั้งหมด ปล่อยให้พี่โอคุยกับผมและแฟนของผม โห ทำไมกัญชามันเยอะจังวะพี่ ไหนพี่บอกว่าปลูกไว้แค่สูบไง ผมถามพี่โอหลังจากที่เห็นสภาพของต้นกัญชาที่ละลานตา ก็แบ่งให้คนอื่นสูบด้วยไง พี่โอบอกผมแบบอึกอัก พี่รู้ไหม ข้างนอกนั่นเขาพูดกันหนาหูแล้วนะ เรื่องกัญชานี้ ผมบอกกับพี่โอตรงๆ ก็ทำไงได้ล่ะวะ กูไม่มีทุนที่จะจ้างคนมาทำสวนแล้ว อีกอย่างตอนนั้นในอินทนิลขวางนี่ ไม่มีคนอื่นนอกจากพวกเราที่นี่ พี่โอบอกกับผม แล้วคนพวกนี้เข้ามาได้ยังไง ผมยังคงไม่เข้าใจถึงที่มาของไร่กัญชาแห่งนี้ ก็พอกูเข้ามาอยู่ที่นี่ คนพวกนี้ก็ขอเข้ามาด้วย ตอนแรกก็กะว่าปลูกไม่เยอะหรอก แต่พอปลูกแล้วดินมันดี มันก็เลยปลูกกันเยอะอย่างที่เห็น พี่โอบอกกับผม แล้วทำไมเรื่องนี้มันถึงได้ดังไปถึงข้างนอก ในเมื่อนอกจากตามุ้ยที่ทางที่อยู่แถวยวนปลาแล้ว ผมก็ไม่เห็นมีใครเลย ผมถามพี่โอถึงข่าวของไร่กัญชาแห่งนี้ ก็พอคนพวกนี้เริ่มปลูกกัญชา พี่เล็กก็เริ่มพาคนเข้ามาดูบ้านกูแทบทุกวัน ยังกับเป็นบ้านตัวอย่าง พี่โอบอกกับผมถึงสาเหตุของข่าวไร่กัญชาที่ดังไปทั่วทั้งอำเภอ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ทำไมพี่เล็กต้องพาคนเข้ามาดู ผมยังคงสงสัยว่าทำไมงานนี้พี่เล็กถึงต้องเข้ามาเกี่ยว ก็ที่ดินของจ่าดำที่อยู่ตรงข้ามของเรา พี่เล็กยึดไปขายให้คนสุราษฎร์หมดแล้ว แปลงนี้นี่ก็เป็นของคนชื่อถม เลยไปหน่อยก็ของตาพิษกับตาสิงห์ พี่โอบอกกับผม เดี๋ยวก็ได้ทะเลาะกับจ่าดำอีกหรอก ผมบ่นขึ้นมาเพราะเรื่องที่ดินไม่มีใครยอมใคร ไม่ทะเลาะหรอก พวกจ่าดำเพิ่งเข้ามาที่นี่ไม่กี่วันนี่เอง แวะมานอนที่นี่ด้วยคืนหนึ่ง เขาบอกว่าไม่อยากทะเลาะแล้ว เหลือแค่ไหนก็เอาแค่นั้น วันนี้ก็น่าจะกลับลงมานอนที่นี่อีกมั้ง พี่โอบอกกับผมถึงเรื่องของจ่าดำที่เข้ามาในอินทนิลขวางก่อนหน้าผมไม่กี่วัน แล้วเรื่องไร่กัญชานี่ล่ะ จะเอายังไง ผมถามพี่โอถึงการจัดการปัญหาพวกนี้ เพราะเท่าที่ผมฟังมาตอนนี้ เริ่มจะมีคนเข้ามาปักหลักปักฐานในดินแดนแห่งนี้มากขึ้น ก็เขาลงแรงปลูกแล้ว ก็คงต้องปล่อยให้เขาเก็บผลผลิตรอบนี้ไปก่อน แต่ก็คงไม่มีรอบหน้า เราได้ที่ดินได้คนมาช่วยถางป่า พี่โอบอกกับผม ก็แล้วแต่พี่ตัดสินใจนะ เพราะที่ดินผืนนี้มันเป็นของพี่ ผมบอกกับพี่โอ เออ มึงเอาแตงเอามะเขือไปกินบ้างสิ ปลูกไว้ลูกโตๆทั้งนั้น พี่โอบอกกับผมพร้อมส่งถังสีใบเก่า หลังจากนั้นผมก็ชวนแฟนผมไปเก็บผักเก็บพริกสดในไร่กัญชาแห่งนั้น พร้อมกับเดินดูต้นกัญชา ซึ่งนี่เป็นครั้งแรกที่ผมได้มีโอกาสเห็นต้นกัญชา นี่เหรอต้นกัญชา แฟนผมบอกขณะที่ใช้มือถือถ่ายภาพไว้ หลังจากวางถังที่นำมาใส่แตงกับผักอื่นๆ นี่แหละ เพิ่งเคยเห็นครั้งแรกในชีวิตเหมือนกัน ผมบอกกับแฟนขณะที่ช่วยเก็บผัก เราแพ้อะไรไม่รู้ คันไปหมดเลย แฟนผมบอกขณะที่เริ่มมีผื่นแดง และเริ่มเกาตามตัวยิกยิก คงไม่ได้แพ้แตงแพ้มะเขือหรอก น่าจะแพ้ต้นกัญชาแหละ รีบกลับกันเถอะ ผมบอกกับแฟน จากนั้นก็รีบเดินผ่านไร่กัญชามายังบ้านของพี่โอ มีแป้งหรือคารามายไหมพี่ แฟนผมผื่นขึ้นทั้งตัวแล้ว ผมถามพี่โอซึ่งพี่โอก็ไปหยิบคารามายมาให้ แพ้ต้นกัญชาแหละ ทาคารามายเดี๋ยวก็หาย พี่โอยื่นคารามายให้ จากนั้นผมก็ช่วยกันทายาให้กับแฟน ไม่นานนักผื่นแดงบนตัวก็ยุบลง เออ แล้วมาอยู่ที่นี่ตั้งนานกระสุนยังไม่หมดเหรอ ผมถามถึงปืนที่ผมให้พี่โอไว้ใช้ ก็จ่าดำเพิ่งเอามาให้อีกเกือบสิบกล่อง ที่จริงก็ไม่ค่อยได้ยิงอะไร ถ้ายิงสัตว์พวกนั้นก็ใช้ปืนลูกซอง พี่โอส่งปืนที่ผมเคยไปรับจากด่านทหารมาให้ผมตรวจดู ซึ่งไม่มีร่องรอยการยิงเลย เราอยากยิงปืน แฟนผมบอกกับผมเมื่อเห็นผมนำปืนมาตรวจดู ก็ยิงสิ ว่าแต่พวกที่ไปเลื่อยไม้บนภูเขาจะตกใจกันไหม ผมถามพี่โอเพราะกลัวว่าเสียงปืนจะทำให้พวกนั้นเข้าใจผิด เดี๋ยวกูวิทยุไปบอกให้ พี่โอบอกกับผมขณะที่เดินไปหยิบวิทยุสื่อสาร ไปบอกคนที่เหลือบนภูเขา เฮ้ย เดี๋ยวนี้ทันสมัยนะ มีวิทยุด้วย ผมทึ่งที่ไม่คิดว่าพี่โอจะมีของพวกนี้ใช้ ปกติกูอยู่เฝ้าบ้าน พวกนั้นก็ออกไปถางป่าบ้างไปเลื่อยไม้บ้าง วันก่อนไปยิงหมูป่าได้ ก็วิทยุมาบอกให้ไปหาม พี่โอบอกถึงประโยชน์ของอุปกรณ์สื่อสาร ถ้ามารอบหน้าก็ซื้อมาสักตัวก็ได้ จดความถี่ไป จะได้ไม่ต้องมายิงปืนเรียกให้คนตกใจเหมือนครั้งนี้อีก พี่โอบอกกับผมหลังจากที่ส่งวิทยุให้ผมดูคลื่นความถี่ หลังจากนั้นผมก็พาแฟนไปซ้อมยิงปืนที่หลังบ้านของพี่โอ โดยแฟนขอให้ผมถ่ายคลิปเก็บไว้ เพื่อจะได้ไปอวดเพื่อนๆที่มหาวิทยาลัยที่เธอเรียนอยู่ ตกบ่ายผมก็ขอตัวกลับมายังบ้านของผม โดยผมบอกให้พี่โอไปเก็บระเบิดกลับมาไว้เสีย เพราะไม่อยากให้มีใครต้องมารับอันตราย ซึ่งตอนที่เดินกลับมายังบ้าน แฟนของผมได้ถือแตงกับผักที่เก็บมาได้ รวมถึงยาคลายกล้ามเนื้อที่ขอมาจากพี่โอกลับมาด้วย ขณะผมกำลังพาแฟนข้ามคลองบริเวณหน้าบ้านของผม ซึ่งน้ำสูงประมาณหัวเข่า จู่ๆกิ่งไม้บริเวณข้างคลองก็หักลงมา ผมตกใจยกปืนเล็งไปทางกิ่งไม้ เพราะคิดว่าอาจจะเป็นข้างป่าหรือลิง โดยมีแฟนของผมยืนอยู่ข้างหลังผม แต่สิ่งที่กำลังตรงมาหาผมมันน่ากลัวกว่านั้น ผมปลดเซฟปืน เอ็ม โฟร์ ของผมแล้วยิงไปทันที